เพื่อนครับ ช่วงวิวเขาแถวนี้ก็ สวยนะครับเพื่อน ก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย เอาไว้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับเพื่อนครับ เนี่ยครับ นี่ระหว่างทางไปโนนดินแดงครับเพื่อนนะครับ มองเห็นวิวไปไกลๆนู้นนะครับเพื่อนเพราะช่วงนี้มันอยู่บนช่วงบนยอดเขาไงเพื่อนครับก่อนถึงโนนดินแดงครับเพื่อน แต่ถามว่าวิวสองข้างทางก็สวยนะเพื่อนๆ นะครับแต่บางที ไม่สามารถเก็บรายละเอียดให้เพื่อนดูได้หมดเลยไงเพื่อน นะครับ เพราะว่าสองข้างทางต้องมองไปไกลๆนั่นก็จะเห็นเป็นวิว ภูเขาเพื่อนครับ เขียวชอุ่ม เพราะว่าอย่างว่าแล้วช่วงนี้เป็นช่วง หน้าฝนนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้คืออยู่เนินดินแดงแล้วนะครับเพื่อนเนี่ยนะครับ เราจะเข้าบุรีรัมย์อีกประมาณ95กิโลนะเพื่อนนะแต่ตอนนี้อยู่ในช่วงของ อำเภอโนนดินแดงอยู่ระหว่าง ช่วงนี้แหละครับช่วงนี้เลย ช่วงนี้ช่วงอำเภอโนนดินแดงนะเพื่อนๆนะครับ เนี่ยครับพยายาม หาช่วงจังหวะวิวสวยๆเก็บ มาฝากเพื่อนๆกันนะครับเพื่อนครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว เขาพนมรุ้งเลยดีมั้งนะฮะ แวะเขาพนมรุ้งก่อนเพื่อน เดี๋ยวมีอะไรสวยๆตรงไหนวิวสวยๆตรงไหนจะ พยายาม ถ่ายวิดีโอมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับเพื่อนครับนะครับ ตอนนี้ผ่านอำเภอโนนดินแดงแล้วนั่นเพื่อนครับ ก็ EP นี้ก็วิดีโอนี้ ขอ จบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนครับ เพราะว่ามันเป็นทางเรียบแหละไม่สวยละเดี๋ยว มีวิวสวยๆจะถ่ายมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับเพื่อนนะครับ